วันนี้ยายฝ้ายตับปลาร้า แกอยากจะเฮ็ดหลายเฮ็ดที่ให้เฮ็ดปลาร้าแก้วบอง ไปฝากผู้เฒ่าบ่มีหยังเฮ็ดก็เลยเฮ็ดอยู่ซื่อๆ งานของผู้เฒ่าเฮ็ดไป ใส่หมวกพร้อมเดี๋ยวปลาร้ามันโดนใส่หัว <laughs> ความสุขของผู้เฒ่า ไอ้ปลาร้านี่เจ้าเฮ็ดเองติแม่ใหญ่ หรือซื้อเขามา ยายอุ้ย ยายฝ้ายทำปลาร้าเอง ไปแกมหยังมันยังอะคือบ่ฝักโลด
มันติดการไงผล
โอ้ยบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเขาก็ป่นใส่เครื่อง
ที่
เออ
จริงเสีย
จ้า
ป้า
เดี๋ยวเขาก็ป่นเอง มันแหลกเบิดไปไงถ้ามันเข้าเครื่องแล้ว
เป็น
เออ ยายเฒ่าขยันทำงานทำปลาร้าให้หลานกลับบ้าน เหลือแต่เล่าอยู่ผู้เดียวนี่แหละ นอกนั้นไปกันหมดสับไปเลย
เนี่ย
เอาเลยเอาเลยสับเลยเยะสับไปเลยสับไปเลยยะไหนนั่นก็เป็นปลาร้าแล้ว เออ นั่นแหละ แล้วก็จะเพิ่งเอาลงสับรอบอีกรอบหนึ่ง
ครับจะก้อนอีกดิ
Yes.
ไม่ใช่โลคนเบิดเด่น
หืม
ไม่ใช่โลกลางเบิดเด่น
ว้ายไม่ต้องไปลกมัน เล่ามาเข็ดเลยแห่เล่าเห็ดไป
กลางแข็ง
เออ เดี๋ยวเขาก็ปั่น
อันนี้ว่าแดกยังอยู่เบา
ใช่ใช่นั่นก็เลย แค่นี้ค่ะ